เมื่อวานก็มีพระองค์หนึ่งพระผู้ใหญ่มากเลย ท่านก็มาเล่าว่าท่านไป ฝึกกรรมฐานมาแบบหนึ่งเขาเพ่งอยู่ที่จุดหนึ่งนะเพ่ง จิตก็รวมรวมรวมไปเรื่อย อาจารย์ก็สอนบอกว่าเนี่ยรวมไปนะเดี๋ยวจะถึง สัญญาเวทยิตานิโรธนิโรธสมาบัติ ทะลุไปอีกนะ ทะลุขึ้นไปจะถึงเมืองพระนิพพานไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เลย นี่ครูบาอาจารย์องค์นี้ท่านก็ศึกษามามากเหมือนกันเคยอยู่กับครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่มาเหมือนกัน ท่านมาถามหลวงพ่อมันเป็นไปได้เหรอ นั่งสมาธิแล้วก็ล้างกิเลสไปหมดเลยเนี่ยบอกเป็นไปไม่ได้ ท่านอาจารย์ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่ามันต้องมาเจริญสติปัฏฐาน สติปัฏฐานเป็นทางสายเอกทางสายเดียวต้องมาทำวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ใช่ทำสมาธิแล้วก็หลุดพ้นไป แล้วสมาธิไม่ได้ทำให้หลุดพ้นนะ สมาธิเป็นเครื่องมือนั่น เป็นเครื่องมือเป็นตัวทำให้จิตมีพลัง นี่สมาธิมีสองแบบ สมาธิส่วนใหญ่ที่คนทั้งหลายฝึกกันนั้นเป็นสมาธิเพื่อจะสงบสงบสบายแล้วก็เกิดนิมิตนะเห็นโน้นเห็นนี่ไปนึกว่าเห็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา สมาธิชนิดหนึ่งก็คือจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยสมาธิชนิดนี้ต้องฝึก คนส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยคุ้นเคยแต่สมาธิสงบไม่คุ้นเคยสมาธิตั้งมั่น